เชื่อว่าทุกคนคงเห็นด้วยว่า ORA Good Cat กระแสถือว่าดีมาก อาจมีบ่นว่าแพงกันบ้าง <laughs> แต่มั่นใจได้ว่ายอดส่งมอบเมื่อถึงสิ้นปีนี้จะทะยานขึ้นอยู่อันดับต้นๆของตลาดรถ EV ในไทยแน่นอน และในปีหน้าตลาดจะยิ่งเดือดกว่าที่เคย เพราะมีข่าวลือว่าจะมีผู้เล่นจากจีนรายใหม่ ที่จะนำเอารถ EV เข้ามาทำตลาดในไทย และค่ายที่ดูจะมีโอกาสมากที่สุดก็เห็นจะเป็น BYD ผู้นำรถ EV ในจีนนั่นเองโดยรถที่ดูเหมือนจะเป็นคู่ต่อกรกับ Good Cat ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ ก็จะเป็นเจ้า EA1 หรือชื่อรุ่นน่ารักน่ารักว่า Dolphin เอ้ย Dolphin รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น พวกเราชาวที่สุดจะมาเล่าให้ฟังกันครับ เจ้า BYD Dolphin เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน สองพันยี่สิบเอ็ด ช่างไห่ออโต้โชว์เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา เป็นรถที่สร้างบนพื้นฐาน BYD e-Platform สามจุดศูนย์ ใหม่ มาพร้อมดีไซน์ตัวรถสุดน่ารักน่ารักในร่างของรถ ห้า ประตู และความเรียบง่ายของเส้นสายที่ดูล้ำสมัยน่าใช้งานเอามากๆ ภายในได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้าน หน้าปัดดิจิทัลขนาดเล็ก ส่วนจอกลาง Infotainment แอล ซี ดี มีขนาดใหญ่ สามารถหมุนได้แล้วแต่โหมดการทำงาน ปุ่มสำคัญสำคัญอย่างแอร์ ไล่ฟ้ากระจกหน้าหลัง โหมดการขับขี่ และปรับเพิ่มลดเสียง ยังคงมีปุ่มกดให้มานอกจอ อันนี้ถือว่าดีงามมากๆ ตัวรถ Dolphin พัฒนามาจากรถต้นแบบ EA1 มาพร้อมตัวถังขนาดเล็กที่มีความยาว สี่พันเจ็ดสิบ ถึง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร มีระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ซึ่งเทียบกับ EV ด้วยกันอย่าง ORA Good Cat แล้วจะเล็กกว่าในทุกมิติ แต่ที่น่าสนใจเลยก็คือระยะฐานล้อที่ยาวกว่า Good Cat ถึง ห้าสิบ มิลลิเมตร รถคันนี้จะใช้ระบบไฟฟ้าแบบ แปดร้อย โวลต์ คล้ายกับที่พบในรถหรูอย่าง Porsche Taycan และ Audi e-tron จี ที โดยจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อย เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้าทั้งหมด รุ่นเริ่มต้นจะได้มอเตอร์ไฟฟ้า เก้าสิบสาม แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต หรือ แอล เอฟ พี ขนาด สามสิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกล สามร้อยเอ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตร ทำได้ใน สามจุดเก้า วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรุ่นกลาง สอง รุ่นจะอัพแบตเตอรี่เป็นขนาด สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยห้า กิโลเมตร ส่วนรุ่นท็อปจะได้มอเตอร์ตัวใหญ่สุดขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ใน สาม วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนระยะทางสูงสุดก็ยังคงได้เท่าๆกันที่ สี่ร้อยเอ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เช่นกัน ทาง BYD ยังระบุด้วยว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตนี้ของทาง BYD จะเป็นแบบ blade battery คือการเรียงไส้ในเป็นรูปแนวใบมีด ซึ่งจะทำให้แบตเตอรี่มีอายุการใช้งานยาวนานถึง หนึ่งจุดสอง ล้านกิโลเมตรอีกด้วย อยากฟังรีวิวแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าจะสู้ Good Cat หรือรถไฟฟ้าของทางค่าย เอ็ม จี ได้ไหม เดี๋ยวที่สุดจัดให้ครับ แต่ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ มาฟังรีวิวของเจ้า Dolphin คันนี้กันดีกว่า สื่อยานยนต์จากจีนอย่าง Fully Charge Show ให้ความเห็นว่า ดีไซน์รถทั้งคันได้แรงบันดาลใจมาจากท้องทะเล ไฟหน้า แอล อี ดี หลังคา two-tone สองสีตัดกับตัวรถ ตัดด้วยเส้นสายสีส้มรอบคัน ดูทันสมัยถูกใจวัยรุ่นมากขึ้น ไฟท้ายเป็นดีไซน์เหมือนผมถักเปียพจมานแห่งบ้านทรายทอง และปักชื่อเต็มของยี่ห้อ BYD นั่นก็คือ Build Your Dreams ลงไปตรงกลาง ดูล้ำสมัยเอามากๆ ภายในก็ดูเก๋ไก๋สไลเดอร์ดังเดอไม่เหมือนใคร เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเอามากๆ วัสดุที่ใช้ดูธรรมดาธรรมดาเป็นพลาสติกแข็งและหนังสังเคราะห์ แต่งานประกอบถือว่าเนียบและมีความปราณีตมากกว่าที่คิด พื้นที่ด้านหลังก็กว้าง legroom เหลือเยอะ ส่วน headroom ก็เหลือแบบพอดีพอดี แต่ถ้าตัวสูงหน่อยก็อาจลำบากนิดนึงนะจ๊ะ feeling การขับขี่ก็ถือว่าทั่วๆไปไม่โดดเด่นอะไร ช่วงล่างค่อนข้างนิ่ม แต่ตัวถังรถทั้งคันให้ความรู้สึกแน่น ไม่ก๊องแก๊งหรือเปราะบาง ไม่มีเสียงแปลกๆ และเสียงลมเข้ามาน้อย โดยรวมแล้วราคาที่ถูกขนาดนี้ แต่ได้รถที่มีดีไซน์ล้ำๆ ฟีเจอร์ช่วยเหลือคนขับอัตโนมัติระดับ สอง และออปชั่นอัดแน่นมามากๆ แถมทาง BYD เองก็รับประกันตัวรถนานถึง หก ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรอีกด้วย ถือว่าเป็นรถคันเล็กที่ทำได้ดี มิน่าล่ะถึงโดนใจคนจีนไปเต็มๆ ไหนๆก็พูดถึงราคาที่ขายในจีนแล้ว หากหักเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาลจีนเอง เจ้า Dolphin คันนี้จะมีราคาขายอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันแปดร้อย ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดร้อย หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถึง หกแสนสามหมื่นสามพัน บาท ซึ่งจะถูกกว่าเจ้า ORA Good Cat ในทุกรุ่นย่อย หากตีเป็นเลขกลมๆ เจ้าน้องโลมาจะถูกกว่าแมวดีในจีน ราวๆ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยทีเดียว ยิ่งทำให้น่าคิดเอามากๆนะครับ ว่าถ้าปีหน้าทาง BYD บุกตลาดไทย และเอาเจ้า Dolphin คันนี้เข้ามาขาย ORA Good Cat ต้องมีหนาวแน่ๆ ยิ่งสเปคและออปชั่นใกล้เคียงกันอีก ยิ่งทำให้ Dolphin คันนี้น่าสนใจเข้าไปใหญ่ เชื่อว่าจะทำให้คนไทยสบายใจหายห่วงไปได้เยอะพอสมควรเลย ว่าการเข้ามาของ BYD ในครั้งนี้ คงจะไม่ได้เข้ามาเล่นๆ และทาง Great Wall Motor ก็คงต้องเตรียมปาดเหงื่อรอกันได้เลย BYD เป็นหนึ่งในบริษัทที่ยิ่งใหญ่มากๆในจีน ผลิตรถ EV เป็นอันดับหนึ่งในจีนนานติดต่อกันมากว่า ห้า ปีแล้ว ถึงแม้ว่า ORA Good Cat จะพอทำยอดขายได้ในปีนี้ จากลูกค้าที่จองไว้และยังไม่ทิ้งใบจอง แต่ในปีหน้าปี สองพันยี่สิบสอง มันจะเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับ Great Wall Motor ประเทศไทยที่ต้องทำการบ้านอย่างหนัก เพื่อหาวิธีมาต่อกรกับการมาของ BYD และค่ายจีนอื่นๆ ที่เตรียมขนขบวนบุกไทยกันอย่างคึกคัก ฝากกดปุ่ม subscribe ติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ